สวัสดีค่ะทุกคน คือแมวดำต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ค่อยได้มาลงคลิป ไม่สิ ไม่ได้ลงคลิปเกือบเดือนเลยมั้ง ต้องบอกว่า ติดนิยายเขียนนิยายนะคะ ที่ จะมาลงคลิปได้ในวันนี้ก็เพราะว่าใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเริ่มทยอยลงนะคะ แต่ไม่ได้ทิ้งช่องไปไหนนะ ยังอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาได้ลงนะคะ ยังไงก็ต้องขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพียงแค่เข้ามาดูคลิป ก็ เป็นกำลังใจให้แมวดำมากแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้า ได้ยอดคน กดติดตามเยอะๆนี่ก็ เป็นกำลังใจเยอะเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไปฟังนิยายตอนต่อไปกันเลยดีกว่า
กูเกลียดมึงไอ้ลม EP4 หลังจากเลิกเรียน ผมก็โทรไปหาไอ้ไม้ ทางนั้นบอกว่ามันป่วย ผมเลยไม่ได้ถามอะไรมันมากมาย ปล่อยให้มันพักผ่อน ถึงใจจริงอยากจะไปหามัน แต่ผมก็ไม่อยากทำให้มันลำบาก เพราะรู้ว่าแม่และน้องสาวมันเป็นคนยังไง ถ้าเห็นผมไปที่นั่น ไอ้ไม้อาจจะเจ็บตัวก็ได้ เหมือนตอนเด็ก มึงไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอก ไอ้ไม้มันเอาตัวรอดได้ ไอ้แว่นเดินมาตบไหล่ผม 2-3 ที ซึ่งผมก็พยักหน้าไปเบาๆ แล้วเดินกอดคอไอ้แว่นไปที่รถระหว่างรอเวลาไปผับ ผมว่าจะไปหาพ่อกับแม่สักหน่อย จอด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  ผมมีสีหน้าสงสัยทันทีที่ไอ้แว่นบอก พลางเลี้ยวรถเข้าข้างทางตามที่มันบอก เดี๋ยวกูมา มันบอกเสร็จก็ลงจากรถไป ทิ้งให้ผมนั่งเฝ้ารถอยู่คนเดียว พักใหญ่มันก็เดินกลับมาพร้อมของกินมากมายในมือ มึงซื้ออะไรมาเยอะแยะวะ จะไปหาพ่อแม่มึงก็ต้องมีของฝาก ของกินติดไม้ติดมือไปด้วยดิ มันบอกพลางยัดหมูปิ้งใส่ปากผม ซึ่งผมก็กินเพราะกำลังหิวพอดี โรงพยาบาล พ่อครับ แม่ครับ ผมยกมือไหว้ท่านทั้งสองพลางเดินเข้าไปหาแม่ที่ยกยิ้มหวานส่งมาให้ เลิกเรียนแล้วเหรอลูก แม่เอ่ยถามพร้อมรอยยิ้ม ก่อนจะรับไหว้ไอ้แว่น พ่อเป็นยังไงบ้างครับ พอผมเอ่ยถามถึงพ่อ แม่ก็ดูจะมีสีหน้าหม่นลง พลันหันมองพ่อที่นอนหลับ ใบหน้าของชายวัยกลางคนดูซีดมาก ซีดจนทำให้ผมใจหาย 50-50 ผมกำมือแน่น ไม่ได้ยินแม่เอ่ย พลางเดินตรงไปกุมมือของพ่อเอาไว้ พ่อครับ ผมจะพยายามให้มากกว่านี้ ผมบอกเสียงสั่นเครือ รู้สึกว่าขอบตามันร้อนผ่าวมาก แต่ผมต้องไม่ร้องไห้ออกมา ผมไม่อยากให้แม่ไม่สบายใจ ผมต้องเข้มแข็งไว้ เพื่อพ่อแม่ ไฟ ผมหลับตาแน่นพยายามกลั้นน้ำตาไว้ ก่อนจะหันไปมองหน้าแม่ด้วยรอยยิ้ม พ่อและแม่ขอโทษ ที่ทำให้ไฟลำบาก ไม่ครับ ผมไม่รู้สึกว่ามันลำบากเลย ผมยิ้มให้แม่บางๆ พลางเดินเข้าไปสวมกอดแม่ไว้ แว่นมองผมและแม่ด้วยแววตาหม่น สิ่งที่ไม้ไม่รู้หลังจากผมแต่งงาน แต่แว่นมันรู้ทุกอย่าง เป็นผมเองที่เลือกจะไม่ให้ไม้รู้ ผมไม่อยากให้มันเป็นห่วงผมไปมากกว่านี้แล้ว แค่ตัวมันเองก็แย่พอ
ผมนั่งเล่นกับแม่อยู่ที่โรงพยาบาลจนถึงเย็น เลยขอตัวกลับเพราะหมดเวลาเยี่ยมแล้ว ตอนนี้จึงกลับมาเตรียมตัวที่บ้านไอ้แว่น จึงได้เจอกับน้องชายลูกติดพ่อใหม่มัน ที่ดูจะห่วงไอ้แว่นเกินไป ดูยังไงก็รู้ว่าคิดไม่ซื่อกับพี่ชายปลอมๆนี่ แต่แว่นมันโง่ไง มันเลยไม่รู้ว่าน้องชายปลอมๆของมันคิดจะแดกมันอยู่ พี่ไม่ไปไม่ได้เหรอ อะไรของมึง กูไปเที่ยวกับเพื่อนกับรุ่นพี่ เมื่อไอ้แว่นพูดจบ ไอ้เด็กกองพบ เมื่อไอ้แว่นพูดจบ ไอ้เด็กกองพลก็หันมามองหน้าผมด้วยสายตาเอาเรื่อง ได้ แต่ผมโทรไปพี่ต้องรับสายผม ห้ามกลับเอง ต้องรอผมไปรับ มึงเป็นแม่กูเหรอ ไอ้แว่นขำกับสิ่งที่น้องชายของมันบอก ผมไม่อยากเป็นแม่พี่หรอก แต่ผมอยากเป็น คนเด็กกว่าลากเสียงยาวพลางทำสายตาเจ้าเล่ห์ใส่พี่ชายมัน ไอ้แว่น กูออกไปรอข้างนอกนะ เมื่อพูดจบผมก็เดินออกไปทันที จึงมีเสียงร้องตามหลังผมมา ก่อนจะเป็นตัวไอ้แว่นที่วิ่งมากอดคอผมไว้ ปะ ไปแดกเหล้ากัน มันว่าด้วยท่าทางร่าเริง ผมจึงปลายตาหันไปมองอีกคนในบ้าน ทางนั้นดูมีแววตาเอาเรื่องมาก แต่มันก็เป็นเรื่องของเพื่อน แค่ตัวผมเองยังเอาไม่รอดเลย ผับ เสียงเพลงดังไปทั่ว หญิงสาวมากมายแต่งกาย วาดลวดลายเต็มที่เพื่อปลดปล่อย ผมยกแก้วเหล้าขึ้นจิบเพียงนิด พลางมองคนที่ผมสนใจ ถึงผมจะแต่งงานแล้ว แต่ข้อตกลงระหว่างผมกับไอ้ลม คือไม่ผูกมัด ทั้งผมและมันต่างมีอิสระในการที่จะไปนอนกับใครก็ได้ เดี๋ยวกูมา ผมเอ่ยบอกแค่นั้น แล้วเดินไปหาคนที่ผมมองอยู่ ซึ่งทางนั้นก็ดูจะสนใจผมอยู่ไม่น้อย มึงก็อดแดกอีกแล้ว พี่รหัสไอ้แว่นตบไหล่เพื่อน กูรอได้ ไม่รีบร้อน พี่คามเอ่ยพลางมองตามผมไม่วางตา ผมเดินไปกอดเอวบางนั่นไว้ พลันก้มลงไปกระซิบข้างหูเธอ คืนนี้ อยู่กับผมได้ไหมครับ หญิงสาวดูจะถูกใจกับคำชวนของผม เธอยกแขนเรียวกอดคอผมไว้ พลางกดริมฝีปากนุ่มลงบนต้นคอ ได้สิคะ ผมและเธอมองสบตากันโดยไม่มีใครละสายตา
ชั้นบนของผับ มือหนาบีบแก้วเหล้าแน่น สายตาดุจับจ้องด้วยแววตาเกรี้ยวกราดเอาเรื่อง เมียมึงกำลังจะเอากับคนอื่นว่ะ เมื่อคนพูดเอ่ยจบ สายตาดุนั่นพลันหันมองหน้าเพื่อน ซึ่งทางคนถูกมองกลับไม่กลัวสายตานั่น ตราบใดที่มันนอนอ้าขาให้กูเอา มันจะไปกระแทกใครก็เรื่องของมัน สายตาดุนั่นปลายตามามองด้านล่าง แต่เมื่อไหร่ที่มันอ้าขาให้คนอื่นกระแทก มันจะไม่มีวันได้ลุกออกจากเตียง อยู่ๆผมก็รู้สึกไม่ดี พลันเงยหน้ามองไปชั้นบน แต่กลับไม่เจออะไร คิ้วเรียวจึงขมวดเข้าหากันแน่น ก่อนจะหันมาสนใจหญิงสาวตรงหน้าที่ผมกอดไว้